อันนี้ครับอยู่ถ้ำยาวนะครับเนาะ
ครับ พ่อจับลูกไว้นะ ดูทางให้ลูกอ่ะ พ่อจับลูกไว้นะ กำลังถอดเสื้อกับลูกอ่ะ
อันนี้เป็นหน้าผานะครับ ไปถ้ำยาวอีกถ้ำหนึ่งนะครับเด้อ วันนี้ก็พาแม่ตุ่นมาด้วย กับหลาน
ครับ
น้องเหรอเสีย โอ้นายคุกกี้ไหนอ่ะ คุกกี้อยู่ข้างล่าง น้องลูกลุกแล้ว แล้วน้องลูกลุกแล้ว ลูกลุกไหนอ่ะ น้องเหรอเสียเหรอ
ตัวเองดูตัวเอง รู้สึกเลย หัวคนนั้นหัวคนนี้
บายบาย ดูน้ำต้องเหยียบน้ำเหรอ ตรงนี้แหละน้ำ
โอ้มีทำทางใหม่ด้วย เดี๋ยวมีทาง เมื่อก่อนตรงนี้นะครับเปลี่ยน ทางใหม่แสดงว่าฝนตกมามันน้ำมันไหลแห้ง ครับนี่ก็ น้ำหยดนะครับเด้อนี่ โอ้หน่อไม้ เนาะหน่อไม้ไหลครับผมนี่ โอ้นะครับเนาะ
ตามบอกเลย มาเล็บนี้ มาเล็บนี้ ทาง กำลังจะ
หน่อไม้มันต้องซับดูๆเลยครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งเด้อนี่ ฮะวันนี้ก็มาอีกถ้ำหนึ่งครับเนาะก็คือ ถ้ำยาวนะครับเนาะ มาเบิ่ง เส้นทางแบบธรรมชาตินะครับเนาะ
อุ้มเหรอ
ผู้ไหนด้วย
นะครับ
โอ้
เดี๋ยววิ่ง
นาลาหน่อยสิ ลาหน่อยสิคะแม่น้อย คุณย่ารอหน่อยค่ะ
พูดจริงๆไม่เหลือไงไม่รู้เนี่ย
ไว้ ก็ลี ต้อง
เดินมานี่ เดินขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมานี่
แมว เยี่ยม มันตรงนั้น รอเราสิครับแก้ว
เอาถังมาฝากพี่จันกับ ฝาก ตาด้วยผมไม่ได้ถวายให้หลวงตานะแต่ว่าผมเอามา ฝากให้เลยไว้รองน้ำ
เดี๋ยวก่อนลูก
แล้ว
หลวงตาถามหาอยู่
ถ้าเดียวมาฮอดนี้เราสิไปไทยบ้านนี่
ฮะ
กลับคืน
อันนี้ก็เมื่อนะ
ให้พ่อถิน จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ มา
ค่ะ
อนุเคราะห์ ตากับอันพ่อจันนี่ก็
น้ำกันน้ำกันแล้วกัน
น้ำกันนี่ก็
ผมกับวันนี้ได้ผมอาจจะมานอนน้ำก็ได้ได้ผม
นี่ก็ยังว่างมีเตียงอีกอันหนึ่งเห็นไหมนะ
เอ๊ะ
ก็
เอ๊ะ
อัน ได้ความอนุเคราะห์จากพ่อถินนี่ก็เหตุให้เกิดความสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรม พากันกินข้าวอย่างเมื่อกี้นี้
ครับ ครับผม
ครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนได้ยกลูกเด้อ
ครับ ครับสา
ให้โซ่ไขมาในร่ำรวย
ธุครับพรใดที่โพให้มากก็จงกลับไปหาโพร้อยเท้าพันเท้าแสนเท้าล้านเท้าเลยเด้อโพเด้อโพก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโพเด้อ
ครับ
คิดฮอดตลอดเด้อโทรหาแต่เมโนแล้วก็ถามถึงทุกคน
ไม่ค่อยเปิดโทรศัพท์
เออ
ไม่ค่อยเปิดโทรศัพท์
มัน
เออบ่เคย
ยังมันหมดก็สิบ่ได้เปิดหั่นนะ
ไม่
ครับครับผมก็กินฮอดเด้อ
คลื่นมันก็ไม่ค่อยจะดี
ถามสิถามมันทั้งเย็นหรือดีกะเกรงใจเพิ่น
ครับแม่นอยู่
โทรโทรไปถามทั้งอัน ใช้ได้อยู่ไหมพี่จัน
นะ
นะมันก็มีเน็ตอยู่ดิพี่จัน
ได้
ผมพี่น้อง
พี่จันก็มีเน็ตอยู่
ก็มันไม่มี มันไม่มีไอ้
ผมก็ได้พระสีแกวนพระสงฆ์องค์นี้เนาะ
แบตแล้วอ่ะแบตมันไฟมันหมดแล้วจะเอาที่ไหนมา
เออ
ครับผม
เนี่ย
เออ
ตา
พี่จันเอามาจากไหนเตียงเนี่ย
ผมไปตาไปขอมาจากนู่น
อ๋อขอมาจากถ้ำนั่นนะ
ครับ
ครับดีแล้วดีแล้วนะ อะไรเตียงตัวเล็กนี่เหรอ
ไม่เอามาจากนู่นนะ
อ๋อเอามาจากฝั่งนั้น
ดัดแปลง
อ๋ออันนี้เอาไว้ให้คุณพุทธหรือเอาไว้ให้ผมเนี่ย
ใครก็ได้มาเลย
ใครมาก่อนก็ได้แก่ผู้นั้น
ใครมาก่อนก็เอาไปก่อนเลย
ให้หลานฟันดีมีโชคเรื่อยเด้อ
ค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนสา
จ้าจ้า
ธุ ครับผม
จ้าได้ไปทำบุญน้ำกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ไปธุดงค์น้ำหลวงตาอยู่บ่
ผมบ่ไหวผมตัดสิน
เงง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 
เจ้าสิเฮ็ดสวน
N N L L L สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนเออจ้า น้องเอ๋ยจะเอาอะไรลูก
หนูอยากได้แค่
วันนี้ทำไงเอา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยไหม
สวย
ขอบคุณนะคะ
แม่
หืมอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นะ
เร็ว
หนูอยากกินอันนี้
เออ
เออ
ทำไงเอา
ขอบคุณ
สวยสวยสวย
อืม
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว้า
เอ้ย
ว
น่ากินไหมอันเนี้ย
ลุกหักลุกเพลงเนี่ยนะ
ได้กิน
เออน่ากินมาก
แน่ นางเอิงเอยได้กินแล้ว
แม่รู้หนูชอบอันนี้แน่นอน ชอบไฟ
วางเอาวางเอาวางเอาวางวาง
ไหนหนูอยากกินอันไหน
เอ๊ะ
อยากกินอันไหนอันนี้หรืออันนี้
หนูอยากอันนี
เออ้ เอออันนี้ให้
แซ่บ อ่ะขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณแม่ตุนด้วย
ขอบคุณยาย
ขอบคุณคุณยาย
คุณยาย
ยายตุนค่ะ หนูได้แล้ว
อ้าวยังไม่สำเร็จอีก
อันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแม่ตุนนะครับเนาะ แม่ตุนนะครับที่เอาขนมมาฝากน้องเอ๋ยนะครับอย่างโอ้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับผม
ปาดเหรอ
ขอบคุณแม่สุน อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ว้าย <laughs> อร่อยอร่อยไหมเอ่ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม จ้ำเออกินเลยกินเลยอ่ะ <laughs> อร่อยไหมโอ้โห มีลิ้นเลียด้วยโอ้ยตายแล้วลูก เออ <laughs> เต็มปากเลย อร่อยฮะกินหนึ่งปากโอ้ยอ่ะนั่งลง
<laughs> คืออะไรอ่ะ
อยากได้ไหม
อะไรอ่ะ <laughs> แทนแทนแทน ว้าว <laughs>
อะไร
ชอบไหม
ครับ
สวยไหมคะลูก หมดโอ้ยคุณยายบอกว่าหนูใส่ได้พอดีนี่นี่เห็นไหม
ชุดอะไรเอาเอ่ยเนี่ย
ชุดอะไรคะ
ชุดอาเอิงเอย
ชุดน้องเอิงเอยเนี่ยเจ้าหญิงอะไรลูก
เจ้าหญิงเอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่าเอาขอบคุณค่ะก่อน
เจ้าหญิงเอลซ่า
ไหนแม่ทำเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณยายค่ะ